วันนี้จะพามาชม CBR500R ปี 2017 สีส้มดำนะครับ เดี๋ยวจะมาดูข้อดีข้อเสียว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็เครื่องยนต์ปกติครับ ใช้งานมา 6 ปีกับเลขไมล์ 39,000 กิโลเนี่ย ระบบทุกอย่างทำงานปกติครับผม เครื่องยนต์ไม่มีปัญหา ไม่มีน้ำดัน ความร้อนไม่มีขึ้นครับ ไม่มีแบบควันพุ่งเหมือนรถไฟเงี้ย ไม่มีเลยครับผม สีเขาก็จะเป็นสีส้มแบบพิเศษนะครับ มันจะเป็นประกายสีทองเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นส้มมุกทองนะครับ เวลาโดนแดดเนี่ย มันจะมีประกายเจิดจ้ามากครับ เวลาโดนแดดเนี่ย โอ้โห โคตรสวยอะ่ะ อย่างชอบครับ ต่อมาก็จะให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์ครับ อันนี้เป็นเรือนไมล์แท้ครับผม ไม่มีกอเลยครับ เพราะว่าเป็นรถตัวเองครับ ระบบไฟออกทุกจุดครับ ข้อเสียเขาจะมีอยู่ 2 เรื่องหลักๆนะครับ ก็คือชิวหน้าเนี่ยมันจะดังที่รอบเครื่อง 5,000 ครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลย สวิตช์ไฟผ่าหมากทำงานปกติครับผม ข้อเสียที่ 2 คือถ้าไม่เอาขาตั้งขึ้น มันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะครับผม เสียงท่ออย่างแน่นครับ เพราะว่ามันเป็นท่อเดิมครับ ไม่เคยผ่า อุปกรณ์ก็ของเดิมทุกอย่างนะครับผม ดูเลยครับเนี่ย แบบกิ๊กๆนะครับ สภาพสีโดยรวมก็ 80% ครับ เครื่องยนต์เนี้ยผมเช็ดตลอดนะเนี่ย สังเกตดูว่าสีเครื่องเห็นไหมครับ เช็ดจนมันเงานะครับ ปกติมันจะเป็นทองแบบทองด้านๆนะครับ อันนี้คือเช็ดจนมันขึ้นเงานะครับ เพราะว่าอยู่กับตัวเองรถไม่ได้ไปไหนมันก็เช็ดนะครับ มาดูภาพรวมรอบๆกันนะครับเนี่ย เสียงเครื่องอย่างนิ่งครับ ไฟหน้าหล่อๆแบบนี้เลยครับเนี่ย เดิมๆ ถังน้ำมันก็อย่างเงานะครับ ไม่มีบุบเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เสียงโซ่เสียงอะไรมันไม่ดังเลยนะครับ เครื่องยนต์ค่อนข้างกิ๊กครับ เป็นรถที่เหมาะกับการเอาไปออกทริปเดินทางนะครับ ร่องรอยก็มีบ้างครับ อันนี้ก็คือเป็นรอยที่ผมแต่ก่อนใช้เปครับ ถ้าใครเอาไป ซื้อไปใช้แบบเอาไว้เดินทางเนี่ยบอกเลยว่าจบๆครับ ไม่มีแบบจุกจิกงอแงให้ได้กินข้าวลิง ข้างทางเลยไม่มีเลยนะครับ ซื้อไปใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ สนใจก็รีบทักมาเลยครับผม รถอยู่อุดรนะครับอำเภอกุม